อ่ะครับอาจารย์ครับเขาบอกว่า คำถามต่อมาครับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเขาบอกคนที่อ่านอัลกุรอานจากคำอ่านภาษาไทยเนี่ยอาจารย์
ครับ
เพราะว่ายังอ่านภาษาอาหรับไม่ได้เลยครับอาจารย์ อย่างนี้จะได้ผลบุญไหม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัด
จะได้ผลบุญไหมเอ่ยครับอย่างนี้ครับเพราะว่าอ่านภาษาไทย
ในเบื้องต้นถ้าตั้งเจตนาให้เป็นการอ่านเพื่อเป็นอิบาดะห์ อัลลอฮ์ก็จะทรงตอบแทนในส่วนของความตั้งใจอ่าน ส่วนผิดถูกก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผลบุญการอ่านเนี่ยได้ นะครับผลบุญการอ่านได้ อินชาอัลลอฮ์นะในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครที่อ่าน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กุรอานหนึ่ง อักษรเนี่ยอัลลอฮ์จะส่งตอบแทนให้เป็นผลบุญความดี10ความดีนะครับ ฉะนั้นถ้าตั้งใจเจตนาเพื่ออ่านให้เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้เป็นผลบุญ นะครับส่วนว่าจะตัดเป็นความผิดที่อ่านไม่ถูกหรืออ่านผิดอ่านเพี้ยนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อเท็จจริงของแต่ละเคสแต่ละกรณีไป ถ้าพี่น้องอยู่ในระหว่างที่กำลังเรียนรู้ กำลังศึกษาเพิ่มเติม นะครับได้มีโอกาสเรียน อะไรแบบนี้นะเพราะเรายังอ่านกุรอานอย่างเช่นคนที่มาเข้ารับอิสลามใหม่ๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะท่อง ดูอาในละหมาดอะไรก็แล้วแต่ท่องจากภาษาไทยทั้งหมดเลยเพราะอ่านออกตัวเนี่ยอ่านไม่ได้ นะครับออกเสียงก็ไม่ชัดออกตัวก็ไม่ชัดแล้วทำยังไงยังไม่ละหมาดหรอก็ยังต้องละหมาดก็ใช้วิธีฝึกอ่านจากคำอ่านภาษาไทยสะกดเป็นตัวหนังสือภาษาไทยเป็นภาษาคาราโอเกะอะไรแบบนี้นะครับก็ยังจำเป็นจะต้องทำในระดับนั้นไป
อืม
แล้วก็พอวันหนึ่งเราก็พยายามเพิ่มพัฒนาการของเราให้อ่านกุรอานให้ถูกต้องให้มากยิ่งขึ้นให้ชัดเจนให้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วในระหว่างที่เรากำลังเรียนรู้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องแนะนำแบบนี้นะแนะนำว่าให้พี่น้องเนี่ย เนียดว่าเราเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียน นะคนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยนะครับก็จะ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ยังจะไม่เอาโทษนะครับเพราะเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจากการเพิ่งจะเรียนรู้นะครับหรือเกิดขึ้น จากการที่เรายังรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ถ้าพี่น้องบอกฉันพอแล้วฉันอ่านเป็นแล้วผิดผิดถูกถูกก็เอาแค่นี้แหละอันนี้จะผิดแล้ว
ครับ
นะแบบจะผิดแล้ว งั้นผลบุญการอ่านเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็ให้เป็นไปตามเจตนาแล้วก็ความตั้งใจของพี่น้องเราไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็ต้องพยายามปรับปรุงแล้วก็ ขยันในการที่จะศึกษาแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้การอ่านของเราถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้นะไม่ใช่พอตอบว่าไม่ได้หยุดอ่านเลยอ่านไปก็บาปเปล่าๆงั้นไม่อ่านแล้วมันจะกลายเป็นแบบนั้นงั้นพี่น้องอ่านอย่างในหะดีษของรอซูล
อืม
ใครที่อ่านอัลกุรอานนะครับวะฮุวะยะตะตะตะอ่านแบบตะกุกตะกักผิดๆถูกๆแต่ตั้งใจอ่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกฟะละฮูอัจรอนได้ผลบุญ2เท่าเลย นะครับ
อืมไปเรียนไหมต้องไปเรียนแล้วเนี่ย
ก็ยังต้องเรียนอยู่เรียนจนกระทั่ง
ต้องเรียนนะอย่างน้อยอ่านฟาติฮะห์ให้ได้นะ
นะครับเรียนของที่เป็นรุกลนะบังคับก่อน
อืม ครับ อืม
เรียนจนกระทั่งครูเขาบอกว่าหมดปัญญาสอนเราแล้วนะแล้วก็พ้นวาญิบของเราแล้วครับ
อืม